ที่ชื่อว่า M&B Warband นะครับ ในภาคแรกเลย คราวที่แล้วผมเล่นภาค2ไปใช่ไหมคราวนี้ผมจะเล่นภาคแรกแล้วผมจะเล่นกับบอทใช่ ฝั่งละ40ตัว นี่คือเกมเดียวที่ผมเก่ง ใช่โม้ไปก่อน โอเค ตัวไหนมาก็ได้มาสักตัว เป็นเดธแมทนะ สู้ตัวตัวเลย อุ๊ยตกกระจาย โอ้โห มาสปอนข้างหลัง บ้าไปแล้ว นี่เอาดิ เอาดิหนุ่ม เอาดิ เกาหัวแป๊บคัน โยกหลบก่อนโยกหลบไปข้างหลังไม่ต้องไปดูมัน แทงเข้าไปเลย โอเคใครมายิงหลังเราอย่าไปสนอย่าไปกลัว มาเดไอ้ม้าทหารมาแล้วไงเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอ ตาย เดี๋ยวมีคนเกิดตรงนี้กำลังรีโหลดกระสุนอยู่ กลัว ใครยิงฟอสซิลแถวนี้เฮ้ยกระสุนผ่านหัว ไหนใครเกิดไหมตัวนี้รีโหลดกระสุน แทง แทง มาเดมาเดเข้ามาเด มาเดอุ้ยโดนม้าไอตัวเสือก ตาย ตัวนี้ต่อ โอ้โหโดนลัดช็อตไปเลยคนอื่นยิง ล็อกหลบไว้ล็อกหลบไว้ ตายหมด มีปืนใหญ่ด้วยถ้าเล่นออนไลน์คงจะสนุกกว่านี้ ไอ้ โอ้โห โดนเก็บเรียบบ้าไปแล้ว แทงม้าไปเลย โอเคช่างหัวมัน โอ้โดนม้าชน โอ้โดนยิง ตายสองฆ่าไป10 กว่าไอ้9ฆ่าไป9ไปเกิดไกลด้วย เกิดข้างนอก ตายเอาไม่ตาย ตาย ไม่ตายก็ต้องตายตายหมดเก็บเรียบ น้องๆ <laughs> อันนี้ผมตั้งไว้เล่นจนกว่าผมจะพอใจเลย มาสิ มาเด็กมาถึงเข้ามา เข้ามาเด็ก เอาหอกมาทวนเทินอะไร ล็อกหลบไป มันมีใครควันคุ้งๆเอาตายไปแล้วเหรอ ขอเสียบนะอุ๊ยโดน อุ๊ยโดน มาเด้มาเด้เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ อย่ามาลุมพี่อย่ามาลุมพี่ reload นะแอบ reload อะเราอะ โอ้ยปาอะไรมาขวด อุ้ย เอาตีนเตะมันฟันฉับตายเลย มีความสนุก ยิงไม่โดนใครเลยเพราะเราเดินไปมันยิงยากยิงให้โดนยาก ปืนที่จะแม่นสุดคือปืนไรเฟิลเว้ยมันจะแม่นแบบโคตรๆมาเดทหารม้า เรา เอาดิ เอาดิ ไหนขอดาบหน่อย ดาบหล่นแล้วเอ้าเก็บไม่ได้ อุ้ยโดน ฟัน เสียบ เปลี่ยน ขอเสียบหน่อยนะ ตาย เลือดไม่มีการเพิ่มในทั้งสิ้นครับเกมนี้ตายคือตาย มาเดทหารมาแล้วไงเก่งอ่ะ เข้าบ้าน อุ้ยโดน ได้ยินเสียงมาเหมือนกันแต่หันไม่ทัน ถึงหันทันไปก็ตายอยู่ดีเลือดเราแบบคือปิมมาก อันนี้โดน ตายไปเด้ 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 ตาย ตายให้หมด เสียบ เดี๋ยวมีเสียงเกิดแถวนี้อยู่ ได้ยินเสียงคนเกิด ขอเข้าในบ้านหน่อยนะมีใครไหมมาเสียบ เนี่ยถ้าเตะเห็นไหมเตะ ไปโหลดกระสุนหน่อย นั่ง แอบในบ้าน เดี๋ยวลอยผ่านหน้าต่าง หวังว่าคงไม่มีบอทตัวไหนฉลาดปีนขึ้นมาหรอกอุ้ย อะไรใครยิง โอ้ยลงไปบวกแล้วกัน อุ้ย อุ้ยโดน โดนคนละจึกไปเดี๋ยว คนละจึกคนละจึกไป อุ้ยโดน เปลี่ยนตัวบ้าง เอาเป็นตัวนี้ตัวนี้ไรเฟิลแม่นมากแต่ว่ามันไม่มีดาบปลายปืนไง เห็นไหมตายเลย มันก็ใช้ระบบอาวุธฟันมาเด็ยิงมาเด็นม มาเด็ ฟาด ฟาดหัวแหกไปเด็ ฟาด อุ้ยโดนไอตัวเสือกเอ้ย กระโดดเข้าไป มามีใครมาบวกอีกไหม มาเผือกมาเผือกมาผูกกันเลยเฮ้ยโอ้โหโจรสลัด ใช้ปืนสั้น กระแทกไปกระแทกโดน ฟาด ฟาด กระแทกหน้า <laughs> มาเด้ โอ้ยโดน แต่มันจะสู้พวกดาบปลายปืนไม่ได้ไงตัวพวกเนี้ย ไอตัวนี้คือทหารช่างสร้างโน้นสร้างนี้ได้ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบไอตัวติดเรือป่ะ นายทหาร เอาไป มีคนเกือบว่าแล้ว พยายามเก็บปืนบนพื้นอยู่ มาแน่จริงก็เข้ามาไอ้หนุ่ม เก่งเหรอเก่งกว่าเราอ่ะอุ้ยเก่งว่ะ เปลี่ยนตัวตัวนี้ไม่ work ตัวนี้คือยิงตัวยิงปืนใหญ่ตัวนี้ทหารเรือ โดนไหมโดน กระโดดไม่ขึ้นในชีวิต เอากระโดดแล้วหล่น ขึ้นมาไม่ได้ไม่ใช่ทหารม้าเนาะ เกาพุงแป๊บโอเคได้แล้ว โอ้ยแย่ง ตาย มีใครมาไหมยินเสียงมันมา เสียบไป ขอลอยหลังหน่อยนะ <laughs> มีแต่กระสุนเฉียวหัว โอเค ขอเก็บตัวนี้หน่อย โอเค ขอเข้าบ้านแล้วกัน บ้านไหนมีปืนใหญ่บ้าง บ้านไหนมีปืนใหญ่จะเอาปืนใหญ่ยิงนี่ไงบ้านนี้มี เอาเก็บไม่ได้เราไม่ใช่ไอตัวนั้นนี่ นี่ไงมันจะใช้อันเนี้ยเก็บปืนใหญ่ไปใส่ลูกอันนี้ลุยโหลดมันจะใช้ยิงได้ เดี๋ยวคราวหน้าต้องเกิดเป็นตัว ที่ใช้ลูกปืนใหญ่ได้ ตาย ทหารมาแล้วไงเก่งเราอ่ะ อุ้ย ตกกระจาย เปลี่ยนเป็นตัวใช้ไอ้นั่นไง ไอ้ตัวนี้คือตัวยิงไอ้ rocket ใช่ปะผมจำไม่ได้ละนานละ นี่ไงมันจะต้องตั้งขายิงเว้ย แล้วมันจะยิง rocket เดี๋ยวเหมือนตีนจะมา ตั้งไงวะ ใช้ไงอ่ะจำไม่ได้ กด F ค้าง บอกว่าคงยังไม่ตายก่อนนะ เอ้าไม่ใช่ ใช้ไงวะจำไม่ได้แล้วช่างมัน ใช้ไงวะ โอเคมันจะไม่ได้ใช้ละตีนมาละ มาเด้มาเด้เก่งอะเราอะ มาทหารม้าก็มา ทหารม้ามาแล้วไงเก่งเหรอ ทิม ฟัน ฟัน ฟันคอขาดไปเด้ อุ้ยโอ้ยบังอาจจริงยิงหาเราอะฮะ อุ้ยโดน ใครยิงใครยิง โลกไปหมดละ มาได้หอกแล้ว รู้จักจูลงหรือเปล่าจูลงผู้ใช้หอก จูลงผู้ใช้หอกหอกยาวหอกหักไอ้หอกเอ้ย <laughs> เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ขอเล่นทหารมาละ ทิม ฟันติดมุมก็ฟันฟันยับอะครับน้องๆ อุ้ยโดน บังอาจมาทำผม อย่าทำพี่ไอ้หนู อย่าทำพี่ อย่าทำพี่อุ้ยโดน เอาดิ เก็บหมดอะครับน้องๆ เอาหมด อุ้ยโดน เดี๋ยวลุกก่อนให้พี่ลุกก่อน โอเค บั๊กลุกไม่ได้ เปลี่ยนฝ่ายได้ปะเปลี่ยนฝ่ายไงวะไว้เนี่ย มันเปลี่ยนอันนั้นได้นี่ แล้วก็เป็น Officer Dump เลือกเพลงตีตีเลย อุ้ยโดน บังอาจ อย่ามาขัดพี่รัวกอง ใครยิงอ่ะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เลือกฝั่ง เลือกฝั่งย้ายอยู่ฝั่งนี้บ้าง เล่นตัวนี้บ้างดีกว่า ตัวนี้เอาตัวนี้ แล้วก็มีปืนให้ใช้หลายแบบอันนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นไม้ ล่วงไปเลย ทำไมปืนยาวครับฟาดได้ฟาดดี อุ้ยโดน ฟาด หอกแล้วไงไอหอกหักเอ้ย ฟาดตายไปดิตายไป ไหนหนุ่มไหนโอ้โหดวลม้ากันใหญ่ ขอตีหน่อยนะตีหน่อยตีหน่อย ตีหน่อย ไม่รู้จะสู้กับใครดีเลือกไม่ถูกเลย มีขวานด้วยแต่ไม่ใช้ขอด้ามปืน ด้ามปืน ไอ มาขอขวานบ้าง ขวาน เฮ้ยโดนทุกตัวเลย บ้าบออุ๊ยใคร เอาเด้เอาเด้เก่งอ่ะเราอ่ะฮะ ขอดาบ lightsaber ให้พี่หน่อย โอเคน่าจะตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายเกมนี้มีวันจบ วันสิ้น มาเด้มาเด้ เราทิ้งปืนหมดแล้วนี่หว่าเวรกรรม เคยเล่นออนไลน์เกมนี้สนุกนะ เล่นออนไลน์มันจะมีคนแบบเล่นแบบคึกคัก คึกคักเวลาเราเล่น คนลุมคนลุม มีแต่คนลุม โดนลุม ถ้าตัวนี้ตายก็คือกูจบคลิป จะพยายามไม่ตายใช่จะพยายามนะ อย่ามาเนียนไอ้ต่อย ขอเอาไม้กระแทกหน้าหน่อย มาเด็มาเด็แน่จริงก็มาเด็ เดี๋ยวได้ยินเสียงก๊อบก๊อบตอนนี้ โอเคได้เปลี่ยนอาวุธแล้ว อย่ายิงพี่อย่ายิง อย่ายิงอย่ายิงลูก บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยทำไมไม่สู้กันว่าลมโอ้โห บ้าบอกก็สำหรับคลิปวันนี้จบแค่นี้แล้วกันพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ